มาจากในป่าแล้วก็นะคะ มานอนนะคะ เอาดินลงเนาะนะคะ แม่ๆแล้วก็จะให้นางอาบน้ำ จะนอนหรือจะกิน จะนอนหรือจะกินล่ะลูก เทืองลงเทืองลงก่อนงา เทืองลงเทืองลง ปึ้ง โอ้
เย้
อ้าวแค่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆว่ะลูก เดี๋ยว
ไอ้
ดูดินเนาะนะคะ คุณแม่ดิน
ไอ้
<laughs> ตกลงจะนอนหรือจะอะไรกันแน่ เอ้า ดินดูนะคะแม่ดินแดง ดินแดงเต็มเลย ระวังหน่อยพ่อ ดินแดง เต็มหลังเลยนะคะ เทืองลง ค่อยๆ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  เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้หนุ่มสาวเขา นอนลงก่อนนอนลงก่อนลูกนั่นดินเต็มเลย น้ำเลยไหลแรง โอ้ยทับขาคน <laughs> ทับขาคน ใจเย็นๆลูก วันนี้นะคะ ให้มามีอาบน้ำเนาะนะคะแม่ๆ เพราะว่าสกปรก
ไอ้บุตรเนี่ยดิดู
ลูบออกพ่อลูบออกพ่อดิน ดูดินแม่ เพราะว่าอากาศร้อน อาบน้ำแล้วเข้าในป่า เอาเดี๋ยวก่อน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 
เอานี่ ไอ้เหนื่อยไหมเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวหาจานหนึ่งอยู่วะ มา
อาบน้ำเนาะนะคะแม่ๆแต่นี้นะคะเป็นน้ำปั๊มนะคะ ขอบคุณแม่ปุ้ยนะคะที่นะคะ สั่งนะคะสายไฟมาให้นะคะมามีได้อาบน้ำแบบเย็นสบายสบายเลยนะคะ ขอบคุณแม่ปุ้ยนะคะ ที่นะคะส่งสายไฟมาให้มามีของเราได้อาบน้ำนะคะ เย็นๆเนาะนะคะมามีสูงด้วย
ได้อะไรจ่าย
ห่วงกินห่วงกินเยอะ เลยทะเลาะกันกับพ่อดาวเลย ให้นอนนอนได้หน่อย ห่วงกินมากกว่า
มา
กินด้วยล้างด้วยก็ได้พ่อ
จับมือเล็กตัก มา
เสียงฟ้าก็ร้องนะคะแม่
มาลง
ก้มลงดิก้มลง จะก้มไปตรงไหน ตกลงจะก้มตรงไหน ก้มตรงไหน ดูดินสิ
มาลง
ดินเยอะ
เยอะฮะมองไงใส่กูสุด มองไปจดหมอบลงนั่นเอง หมอบลงหมอบ มา ตัวหมอยตัวเลยบ้าที่ อะไรจ้าอยู่
อากาศร้อนด้วยเนาะนะคะ นางได้ไปอยู่ในป่าก็นะคะ
หมอบลง
อาหารการกินก็ไม่ค่อยมีเนาะนะคะแม่
หมอบ เฮ้ยเฮ้ย มาเร็ว
<laughs>
มา
เอาไปก็เอามาทะเลาะกลายเป็นทะเลาะกันไปเลย
มาเร็วมา มามามา มา อุ้ย
สายน้ำถึงนี้นุก
อาจารย์บ้านเลยนี่ ฮะ ฮะ
อาบน้ำจะเสร็จไหมเนี่ยเนาะ
มา เร็ว
ต้องทะเลาะกัน
มา
มามีหิว
หมอบลงหมอบ
บอกว่าโผหนูค่ะ
หมอบเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เออ
ใจเย็นๆก่อนลูก
เจ็บเจ็บเออ
เออ เออเออ ตรงนี้แหละ
เอา
ตรงนี้แหละลูก ตรงนี้แหละ
เอา
ใจเย็นๆ
เอา
เออ ตรงนี้ ใจเย็นๆ
พี่
มันกดเอง
พี่
มันกดกบ
พี่
โอ้ เนาะ ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆได้กิน
พี่
เออ จะได้เย็นๆ
พี่
ช้างตัวใหญ่คนตัวเล็กก็ประมาณนี้เนาะนะคะแม่
พี่ พี่
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ
พี่
พอแล้วพ่อ พอแล้วพ่อปวดขา มามีบอก หนูปวดขาแล้วพ่อ หนูปวดขาแล
เอ้อ
ว หิว กินน้ำ ดูแม่ เพราะว่าอากาศร้อน เส้นเลือดหูมามีนะคะ ขึ้นเป็นเส้นเลยเนาะนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน อาบน้ำจะสะอาดไหมเนี่ย น้องโชคหางสวยเพราะเหมือนใครเหมือนมามี นี่นะคะ ต้องเปิดน้ำใส่ถังแล้วก็ปั๊มนะคะ ไปให้มามีอาบอยู่ตรงนู้นเนาะ ขอบคุณไปยังนะคะ แม่ปุ้ยนะคะ ที่นะคะ ออเดอร์สายไฟมาให้นะคะ ได้ใช้งานนะคะ อาบน้ำให้นะคะ สายฟ้าขอให้คุณแม่นะคะ ปุ้ยนะคะ จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง กิจการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ สาธุสาธุบุญ กับคุณแม่ปุ้ยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้าไลฟ์ต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ